ตัวอะไรตกลงมา
แห
โอ้ยตัว
แหตู้เงี้
ช่วยกันด้วย อย่ามายุ่งกับกู
เงี้
อย่ามายุ่งกับก
เงู
ตกี้ไปซะ ตกไปซะเหี้ยมันมันตกไปได้ดี
โอ้ยเอากูตัดโอ้กูตัดไปทีทำไมกูมาอยู่นี่โอ้
โอ้ยโอ้ยหมาคอหักหมาแขนหัก เฮ้ยแขนยังตีรัวอยู่เลยเดี๋ยวไม่ออก
เอาไปเลย
<laughs>
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะรถดับเพลิงเออ เฮ้ยฮึบ โอเคไป งานเร่งงานเร่งงานเร่งผมงานเร่งอยู่แล้วผมงานเร่งตลอดผมงานเร่งตลอดเอ๊ะเราต้องเอียงเราต้องเอียงเอียงไปฝั่งนู้นทุกคน
อุ้ย
บังคับ คู่มือเฮ้ย
อุ้ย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 หล่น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 แค่หล่นแค่หล่น
หักคู่มือ หักเอ้ยเดี๋ยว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  ไอ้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  โอเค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 ได้อยู่ได้โยก โยก โยก
โยก
โยกโตโตช่วยกูหน่อยโตอย่ามัวแต่นิ่งโตช่วยกูหน่อยโตทำมาหากิน
ฮะ หมาหมาดูอยู่หมาศึกษาอยู่
โอ้ โยก เอ
ฮึบฮึบฮึบ
โยก
ฮึบ
เราต้องหุบ
ฮึบ
เออ
ไอ้นี่ก่อนไหมแล้วค่อยแบบไปกลางตอนนู้นเพราะตอนนี้เราติดติดขา
ฮึบ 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 ฮึบ
เออมันจะหุบยังไงอะ
ฮึบ
ขาโต๊ะ
เออ
เห็นใครหุบอยู่เมื่อกี้มันหุบ
อันนี้เหรอ
มันหุบได้
เออว่ะนี่ไง
เออนี่ไง
อ๋อนี่คือหุบเหรอ
นี่ไงหมาหมาหุบหมาหุบ
อ๋ออันนี้คือโยกอ๋อโยกอันนี้คือโยก
ยกขวายกขวาขวาครับขวาครับ
ไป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 
ขวา เบรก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 
ยืดยืด
ไปเลยไป
ยืด
ยืด
เลยไปเลย
ยืด
ยืด
ยืดเลยยืดเลย
ยืดยืดยืด
ยืด
ยืดเลย
ยืด
ยืดยืด
ยืดเลย
ยืดยืด
ยืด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 
ไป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 ดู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 
ยืดยืดเลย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 
แอะ
กระโดด
เสร็จแล้ว
โอ้
เกาะไปเกาะไปพี่ไปด้วยโอเค
ฮึบ โอเค โอเค ให้ได้เถอะจอยฮึบโอเคฮึบโอเค
เกาะไว้ เออ
มาแล้วไปแล้วไปดีกว่า let's go
ไป let's go
ไปกันน้อง let's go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 
เอาแล้วหมาล่ะ
โอ้ยไอ้ไอ้พี่ไม่อยากหล่นไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้พี่ไม่อยากหล่นจากตรงนี้เดี๋ยวช่วยพี่ช่วยพี่ขึ้นไปแป๊บนึง
ขึ้นมาทุกคนขึ้นมา
โอ้ย
ว้าย
เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง อึ๊บ
ไม่ทุกคนแล้วหมาล่ะ หมาอยู่นี่
อี อีเดี๋ยวดึงพี่ขึ้นมาหน่อยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องได้แล้วได้แล้วเอาไอ้
มา
ฮึบ
ไปพี่
แล้วหมา
ยึบ
โอเค
มาแล้วหมาปีเรื่อยหมาปีเรื่อยแล้วไงแล้วไงต่อดึง
โอ้ยแป๊บนึง
ดึงฮึบ
ฮึบ
ฮึบ
โอ้ยแป๊บนึง ฮึบเอ
ฮึบ้
ยโอ้ยสะพาน
ฮึบอีกทีหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคขึ้นมาได้
หัวมันติด
โอเคขึ้นมาได้แล้วเฮ้ย drop อะไรลงใส่หัวไอ้โต้ไปเฮ้ยโต้มันจะหล่นโต้
ทับกู เฮ้ยมันมีทางไปต่อว่ะ
เฮ้ย ไอ้ไป
เฮ้ย
นี่ไง
เอาอะไรมา อ๋อตรงนู้นรอฉันก่อนรอฉันก่อน
เฮ้ย
ไป
ไม่
ฉันกำลัง
มา
หมาตก
ไป
ด้วย
รอฉันด้วย
อืม
รอฉันก่อน
มันคืออะไรอย่าง
มันคืออะไร
ไปไหลลงไปเลย
ต่อยดุยต่อยดุย
อ้าว
อุ้ย
ได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยหมุนหมุน
อย่างไรอะ
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไปเลยโต้
หมุนหมุน หมุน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 อ้าวอ้าว
ไปเลยโต้ หมุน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 อ๋อต้องกดค้าง
อี
ไปโต้ไปโต้เน่กดให้หน่อยเน่เน่กดให้หน่อย ไปเลยเน่
กดข้าง
กดค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ไปเลย หมุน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 ไปเลยโต้ไปเลย ไปเลยโต้
เอาไหนล่ะ
ไปเลย เอ้ยโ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 อ้ยมันชนกันโอ้ย
โอ้ ยโอ้ยโดนดึงโดนดึงโอ้ยกูตกมาดีเลย
เน่กดค้างไว้เน่ ไปแล้ว
กดอยู่กดอยู่
เราหนึ่ง สองสามเย
ลืม
เอ้
ขึ้นมาแล้
ยพี่มาแล้
วไปแล้วแล้วผมไปแล้วเฮ้ยตรงนี้มัน
ว
รอหมาด้วย
หน้าต่างมันหน้าต่างอะไรไม่รู้
รอหมาด้วย รอหมาด้วย
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รอไม่รอไม่รู้เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยกูอยู่ไหนกูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
หมาไปด้วย
อ่ะอ่ะอ้าว
หมาไปด้วยอ้าว
อ้าว
อ่ะที่ไหลผ่านท่อมาทุกคน
เออหมา
สวัสดี
ไปด้วยนี่ไปด้วย
สวัสดี ดี
เออ
เฮ้ย เฮ้ยฉันเลยแข็งแกร่งกว่าแกไงล่ะเย้
วาย
เออ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยกว่าเออ
ดึงดึงไปคู่เดินทำไมรอบสอง
อย่าดูเฮ้ยตรงนั้นมีช้อนอะไรอะตู้ดูดิ
ถอน
พี่ได้ของเล่นละเบรกเบรกเบรกพี่
แต่ทุกคนทุกคนไปอยู่ชั้นบนดิทุกคนไปอยู่ชั้นบนไปอยู่ชั้นบนรอดิ
รอจับอะนะ
จับตัวหลิวให้หน่อยจับให้หน่อยจับให้หน่อย
ได้อยู่แรงมาอีกแรงมาอีก
ตะหลิว ฮึบฮึบฮึบ
หล่นนะ
ต้องให้นี่จับกูตอบอ่ะ
จับได้ไหม
จับต่อหัวหมาเลย
ได้ไหม
อุ้ยไม่ได้วะ
โอเค ไหลหมด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีหวังมีหวังมีหวัง
ดึงดึงผมเร็วดึงตัวพี่เร็ว ทุกคนดึงตัวพี่ให้หมด
ฮึบ นี่ดึงนี่ดึงกูตอบกูตอบ
ไอไออยู่ไหน
จับบิ๊กจับบิ๊กจับบิ๊กเร็วจับบิ๊ก
เอ้ยเอ้ยมาแล้ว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 
กระดึบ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 อุ้ยกูกูจะตกกูจะตกกูจะตกฮึบฮึบ
มันต้องไปจากซ้ายก่อนป่าวะมันต้องไปจากทางนู้นก่อนไหมแล้วค่อยๆขึ้นมาป่าวะ
ฮึบ เออแบบซ้ายสุดเลย
วืด วืด นะ
เดี๋ยวมันไว้เอาขึ้นไป
ติดอะไรเห็นไหม เออไป
จับจับ
ไป ง้างไว้ก่อนนะทุกคนง้างไว้ก่อนง้างไว้ก่อนง้างไว้ก่อน นี่พี่ง้างไว้ก่อน
ได้ขอคนขึ้นไปรอรับหน่อย
นี่อย่าหล่นนี่อย่าหล่นนี่อย่าหล่นขึ้นไปรอรับหน่อยขึ้นไปรอได้ปะ นี่อย่าหล่นนี่ได้ไหมได้ไหมจับได้ยังจับยัง
เอาไป เดี๋ยวพยายามเบี่ยงอยู่มันจับแล้วจับแล้ววะ
โอเค โอเคจับแล้วปะ
จับแล้วจับแล้ว
จับไว้จับไว้ไอ้เหี้ยตกไอ้ไอ้ไอ้
จับแล้ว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 
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
ว้าย
กูจับแล้วกูจับแล้ว
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
โอเค
เอ้ยจับแล้วจับแล้วไปไปต่อไอไอไปรอชั้นต่อไปไอไปรอชั้นต่อไปเร็วเร็วเร็วไอเร็วเร็วกว่านี้ไอจับไป โตจับเร็วโตจับสำรอง
ฮึบฮึบฮึบนี่นี่ฮึบ
อย่าหล่นเน่ไปจับอีกคนนึง
สองมือสองมือสองมือ
มาทุกคน
สองมือสองมือสองมือดึบดึบ
ดันมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ดึบดึบดึบกระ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 ดึบไป
ค่อยค่อยค่อย ค่อยค่อย
จับแล้วจับแล้ว
กระดึบไป ขึ้นไปขึ้นไป
โอเค เออนี่ไงแล้วเอาเอาไอ้นี่มาค้ำหน่อยเอาเอาสมุดเร็วเร็วเร็วขอสมุดคน
เออ
นี่นี่
สมุดค้ำ
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้
นี่
วางเลยบ้างวางเลยวางเลย
แล้ว
ฟังเลยเหรอเออ
ได้แล้วได้แล้วเย
เอ้ ย
เออ้
เราไปแล้วเรา
ใน
เออ
สู่
ที่สุด
เออสู่อิสรภาพ
อิสระภาพ อ๋อ
เย
เย้
้
เย้อันนี้มีจาน
เออเฮ้ยกูโดน
จานยกนะ
โหดิโหฮิ
เฮ้ยนี่นี่ก่อนก่อน
ไปแล้ว
มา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 อยู่เออ
เฮ้ย
พี่
ยัง ยังหรอก
แต่แน่แน่แต่แน่
ยังหรอกหน้า
แน่แน่แน่
โอ้ย
พี่ช่วยด้วย
ไม่ปล่อยกูปล่อยกู ปล่อยกู
พี่เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยกู
เฮ้ย
ปล่อยกูเดี๋ยวนี
หนึ่ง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 
้ ไม่ปงไม่เป๊บอะไรทั้งสิ้นนะปล่อยกู
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
เปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องแล้ว
เฮ้ยเครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นเปิด
เปิดเครื่องเลยวะอ้าวกูเพิ่งขึ้นมาได้เปิดเครื่องแล้ว
เออพี่พี่เออนั่นแหละ
เฮ้ยนี่ไง นี่ไงมันมีรูแล้ว
ไหนนี่
เฮ้ยนี่ไงมี
เฮ้ยไม่รู้เหรอ
นี่ไงเอ
ซี่มีร
อู มีรูแล้วไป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 เฮ้
มีรู มีรู
Let's go เออ
ย ไอ้ทำไร ใส่ไอ้นี่
ไอ้
ทำอะไร
ไฟเหรอ
ใส่แบต
ใส่ทานเหรอ
ใส่ถ่าน
ถอยถอย
มือทานทาน เฮ้ยเออนี่ไงถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เฮ้ยมันมีถ่านอีกข้างหนึ่งพี่มันมีต้องใส่ถ่าน
ไอ้ทำไมมีความรู้สึก
ต้องหา
อีกข้าง
ถ่านมันสั้นๆไว้ถ่านมันสั้นๆหรือเราคิดไปเองวะ
ทานเหรอ <laughs>
ถ่านไม่โตคู่อ่ะ
ถ่านไปตรงรุ่นหรือเปล่าถ่าน
อุ้ย
จ้า
อยู่ไงอะไรอะไรอะไรพูดเลย
ลูก ลูกเทนนิส
เฮ้ยมีกาว
ลูกเทนนิส
มีกาว
มันอุดท่ออยู่อะ
เออเอาออกดิ
ดึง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 มาละกูมา
ดึงออกเลย
ติดหญ้าช่วยด้วย
ดึงมาดึง มาดึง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 
พี่ ไดโนเสาร์
อ่ามีด้วยเหรออู้จริงด้วยเดี๋ยวโดนอู้ตัวเริ่มเลย
มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขยับอ่ะโต้เริ่มขยับโต้
ขยับปะ
เออขยับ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 
ขยับปะ อึบอึบดึงดึง
ฮึบ
ดึงดึง
ฮึบ
ดึง
ฮึบ
ดึง
ฮึบ
ดึง
มันขยับจริงปะวะ
ดึง
เราต้องใช้รถลาก
ใช่เหรอต้องใช้รถ
เอ
เฮ้ยเออ
ลากเหรอ
อจะใช้แล้ว
ว่า
เออว่า
เฮ้ยนี่เปล่าเนี่ยรีโมทเนี่ยมีรีโมทนี่ไง
มีโหมดบังคับวิทยุ รถ ดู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 
go เอ้ยมีแรงเลยดิ
ดูดู ดูดู มึงก็มาช่วยกู มันเบี่ยงล้อได้ไหมไอ้เบี่ยงล้อเบี่ยงล้อหน่อยน้อง
เฮ้ยนี่ฝั่งนู้นมีถ่านนี่ใช่
จะชนแล้ว
ฮึบนี่นี่ดึงดึงช่วยช่วยเออนั่นแหละสวยเออเอาไปทั้งตัวเลยเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วหน่วยทาน
รอรอรอรับฝั่งนู้นรอรับ
รับเลยครับเรารับเลยครับถ่านมาเสิร์ฟแล้วคร
รอยังไงวะ
ถอย
ับมาเสิร์ฟแล้วครับ
ไอ้หยิบมาไอ้หยิบมา
โดนเหรอ
เออ
โดน
โดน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 
พี่ มามาไอ้กลับมาไอ้กลับมา
เด็กปีนกงนี่หว่า
ไปเร็ว รู้โรงเรียนปีนบ่อยสมัยเด็กไปเร็วเอาเลยไอ้เสียบมันไปเสียบมันไปไอ้ ฮึบ เออนี่
นี่
ไฟไฟเขียวขึ้นแล้วไฟ
ไงไฟติดแล้ว
บังคับรถ
เขียวขึ้นแล้ว
ไฟติดแล้วไฟติดแล้วไฟติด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 มีไฟมีไฟมีไฟ
บังคับรถ กูไปขึ้นรถก่อน
เฮ้ยไงโอ้ถอยถอย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งออก
เฮ้ย
โต้เลี้ยวหน่อยโต้เลี้ยวหน่อย
เลี้ยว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 
ไม่ใช่เลี้ยวฝั่งนั้นไม่ใช่เลี้ยวฝั่งนั้น เออเลี้ยวฝั่งนั้นเออนั่นแหละตรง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 
ฝั่งนี้อ่ะ
ไปเลย
แล้วก็ถอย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 เดี๋ยวไม่ฝั่งหนึ่งโต้ฝั่งหนึ่งซ้ายซ้ายซ้าย
ถอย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 แล้วเลี้ยวขวา
เอ้ยตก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 
ฮึบแล้วถอย ได้ไหม
เออนะแล้วก็ตรงตรงตรง
เอ้ยอย่างนี้ตรงโต้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหน่อย
ตรงแล้วซ้ายตรงแล้วซ้าย
เลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อย
ขวา
เออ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 ไม่ต้องขวามากไม่ต้องขวามากตรงตรงก่อนตรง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 ไว้ ไป
เออ
ดืมไอ้นี่มันโยกอะไรหน่อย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 ยังเลือดมา
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายเร็วโต้ซ้ายเลยซ้ายยัง
ไปไปเต็มกำลัง
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไปแล้วไปแล้วกำลังหักอยู่กำลังหักอยู่กำลังหักอยู่กำลัง
พ้นไปเนี่ยพ้นไปเนี่ย
ไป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 เลย
พ้นไปพ้นไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดิบดิบดิบขวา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 
โอ้โอ้โอ้เผลอถอยเผลอถอย
ตรงตรงดิตรงตรงตรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขวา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 
เอาหลังเข้าเอาหลังเข้าเอาหลังเข้า
ต้องเอาหลังเข้าเอาหน้าได้
หน้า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 มันมีมันมีที่
พอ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 จอดจอดจอดเบรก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 ทับแล้วทับแล้ว
เบรกแล้ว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  เกี่ยวเร็วเกี่ยวเร็วเกี่ยวเลย
ร้อยพุ่งไปเลย
ลอยพุ่ง
เอ๋ถอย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 
ถอยเร็วพวงมาลัย
เข้า
ไม่ใช่ มันจมูกหมาเมื่อกี้โทษที
เฮ้ยบอลไหลมาแล้ว
ไปเร็ว
หมาเล่นบอลป่ะหมา
เย้
มันไหลมันไหลกันมันไหลกันมันไหลกันมันไหล
ไอหมาทำอะไร
เฮ้ยเรือ
เอือยแกเหรอ
อะไรอะต้องจุดจุดไฟจุดเทียน
อืมจุดเทียนพรรษาเหรอเฮ้ยพี่เจอพี่เจอ
มีไฟแช็กไหม
นี่ไงนี่ไงมันต้องมันต้องใช้หินนี่
โอ้โหโบราณมากไอ้เหี้ย ชีวิตไฟแช็กไม่มีเหรอ เฮ้ยนี่ไง อะโธ่
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไหนไหนอะไร
ไม่ขีดไฟ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
จุดไฟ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  ไฟติดแล้วไฟติดแล้วไอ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 
เอาดิเอาดิ
ไปเร็ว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 
ต่อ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 
ไปเร็ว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 วิ่ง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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไอเออไปเร็วเรือเรือเรือไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ตัดเชือกไม่ตัดเชือกขวานขวานมาด้วยขวานขวาน
ไม่รู้ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยหรือไม่ใช่ขวานเราไปนี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไปได้เลยไปได้เลย
ช่วยด้วยติด
ไปได้เลยไปได้เลยพุ่งมาแล้วพุ่ง
หมาหมาช่วยหมา
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
พุ่งทะยาน
ไอไอไอไปไหนไอ
เอาละพุ่งทะยาน
ขึ้นมาขึ้นมาอีดึงดึงดึงเฮ้ยเฮ้ยกูจะจมนะกูจะจม
สองสองแล้วสองแล้วทุกคนอยู่ไหนกัน
จับจับขึ้นมาจับนี่ช่วยอยู่เนี่ย
สาม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้กูจะตกกูจะตกไอ้
สี่ไปแล้วทุกคนเย่ไอ
เอียง
โต้
เอาเนี่ยไปมาตาย
เฮ้ย เฮ้ย
เราขยับมาปะไอ้นี่ ฮึบ อ้าว
ขึ้นไง
บี
ขึ้นไง
เฮ้ยอ๋อพี่รู้แล้ว
โดนมา
อัวมา
เอาสมุดมาว่าก่อนเนาะ
ฮึบ
อ่าฮะ
ไอไอไอฟังหน่อยไอไอเอ้ย
บับบับ
ได้ยังโอเคไปต่อทางนี้
โอเค
ไปต่อเร็วฮึบโอเคโอ้ยไม่ได้วะโอเคได้อยู่ไปทุกคน
ไปพี่เอาไปด้วย
โอเคฮึบไปทุกคน
เอ๊ะไปเลยเอาลงให้หมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ดูก่อนดูก่อนไม่มีอะไรนะเอาลงเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอาลงเลยผลักลงไป
ผลักเลย
เย้
ไป
ลงไปทลายหินบุพา
เอ้ยเหวี่ยงเอ้ย
เหวี่ยงไปแต่เอาเหวี่ยงไปทำไมวะ
เออ
ไม่รู้เอาไปต่ออะไรบ้าง
เอาไปต่อทางขึ้นทางนั้น
เอาไปต่อขึ้นถังแน่เลยไปทุกคนต่อขึ้นถังเร็ววางหินนี่ไปตรงนี้เพื่อขึ้นถังเร็ว
นี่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 
โอ้ยโตโตมันทำหัวกูฮึบเอาไอ้ขึ้นไปได้ไงวะ
ไม่รู้
ฮึบฮึบขอบคุณมากโตไปเร็วโตลากดเฮ้ไปแล้วเย้
ตรงนั้น
ตรงนั้นอุ้ยน้ำมันทางออกของเราไอ้
มีปั๊มลม
ต่อสายก่อนไอ้สายมาต่อไอ้
ปั๊มกบ
กบ
ปั๊มกบ
เราต้องช่วยชีวิตกบกบแบนอยู่ตอนนี้
กบเบ็ด
ทุกคนหันไอ้นี่มาให้หน่อยเอาจะใช้กบเหรอ
กบ
กบ
เรียบเตียบเลยมึง
ต่อสายหน่อยต่อสายหน่อยดิ
แต่ว่าแรง
แล้วนี่คืออะไรอ่ะอันนี้ลูกโป่ง
ทำอะไรเอ
ยกได้นิดนึงเออเนี่ยยก
นายเอาเอากบออกก่อนนะจะใช้กบกบเสียมกบเด้งอยู่นะ
มานี่มานี่มานี่ต้องหันนี่มา
มาแล้วครับจ่าแป๊บนึงแป๊บนึงมาดึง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 
อึ๊บอึ๊บเก็บแล้วไอ้กระโดดไปเลยเฮ้ยมันพองแล้วไอ้มันพองแล้ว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 เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาอีกไอ้
เย้
ได้ไหม
อีกอีกตัวอีกตัวอีก
เฮ้ยนี่ไงก็ได้ขีปนาวุธมาแล้วทุกคนเอาขีปนาวุธไปลองแน่เลยเอาขีปนาวุธไปลองเร็วเดี๋ยวขีปนาวุธไปยิงวะ
อีกมีอีกมีเอายิงประตูเปล่า
ปึ๊บเล็งเล็งและเล็งเล็งแล้วเสียบเข้าไปเสียบ
มีขยับ
เอ้ย
ได้แล้ว
ตั้งท่าตั้งท่าตั้งท่า
มันใช่เหรอวะ
มันจะยิงยังไงวะ
มันไม่ใช่
มันเหลือ
ไม่มาเสียบได้ทุก
กบเอาไปทำอะไรวะ
ดิ้งดิ้ง
หรือกบเอามาเด้งไอ้นี่เปล่าเด้งใส่แบบนี้เหรอ
กบเอลดิ้ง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 
เฮ้ยทุกคนเอาไอ้ที่เหยียบมาดิแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้ไอ้เราต้องมีคนได้สักคนนึงอะ
เออใจเย็นใจขยับจังเลย
ขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน
โอ้กบเด้ง
กบมันไหลปะ
โอ้โอ้
พร้อมยัง
กบมันไม่ตาย
โอ้กบไม่ให้ขี่กบไม่ให้ขี่
กบไม่
มามามาพร้อมพร้อม
ผมเชื่อง
พร้อมพร้อมพร้อม
ไม่พร้อมแล้วไม่พร้อมแล้วพร้อมไม่พร้อมไม่พร้อม
เออคือมันต้องจับกบไว้วะไอ้เราจับกบไว้ป่ะ
ขี่กบขี่กบให้ชน
พร้อมแล้วเฮ้ยนี่ไงเออได้แล้ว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 
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นั่นแหละเอามาทำไม
ตาม
ลองมาลองลองเอาทับ
เออเอาไปลองนู่นเดือไปไปไปแล้วเราเอาขีปนาวุธมาไปถือขีปนาวุธมาด้วยมาเอียงมาไอเอียงข้างมาไอเอียง
เอากบ ไปทับได้ไหม
ขี่มาแล้วขี่มา
ตั้งแล้ว
เ
เอ๊ะตั้งเออเออไม่ตั้งละ
ตั้งมุมตั้งเข้ามุมตั้งเข้าไปก่อนให้เข้าไปก่อนโอเคเออเนี่ยแหละเข้ามาแล้วโอเค
ไอ้กบมาได้ด้วยเหมือนกัน
วางวางเข้าไว้วางเข้าไว้
และไอ้แป้นมันนี่เอาเอามาไงวะ
กบเข้ามาทำไมวะเกะกะอยู่เลย
โอ้ยไอ้นั้นมันมีไอ้นี่แล้วก็ใส่ลูกแก้วเข้าไป
เออ
ช่องมีช่องใส่ลูกแก้วได้
ขีปนาวุธมีประโยชน์อะไรขีปนาวุธมีประโยชน์อะไรให้เราไว้
เอ๊ะ
โอ้ยลูกแก้วไหล
เอาแก้วมา
กิ้ง
เออนั่นแหละอันนึง
นี่
มาอีกเพี่ลูกแก้วไม่พอต้องขีปนาวุธด้วยทุกคน
นี่กบด้วยกบด้วย
กบไม่ต้องหรอกเกะกะ
กบด้วย
ใครกระโดดทีที่หกหมดเลยนะไปไปเลยไหม
ไม่ต้อง
ไหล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 
ไปเลยทุกคนไปเลยนี่ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่ยืนพี่ยืนพี่หนักรู้
เฮ้ยมันคงมันคงมันคง
เออสวยมากไปไปไอไปเออสวยพี่เองพี่เองพี่ต่อพี่ต่อ
กูติดร่องพี่กูติดร่อง
ดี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 เย้อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยสถานการณ์ไม่ดีนี่สถานการณ์ไม่ดีสถานการณ์ไม่ดีจริงเน่อย่าบังพี่พี่ขึ้นไม่ได้ปล่อยมือซ้ายปล่อยมือซ้ายปล่อยมือซ้ายแล้ว
มือซ้ายไม่ได้จับอยู่
ก็ปล่อยมือซ้ายเอามือซ้ายจับข้างบนใหม่เร็วอย่าจับพี่
เออ
เออไอ้ดึงหัวพี่หน่อย
ขี่มันพุดลอยไปแล้ว
เฮ้ยมึงยิงไปไงวะ
เฮ้ยยิงได้เหรอ
เสี่ยวเสี่ยวมาแล้วนะพี่
อ๋อแล้วมันก็ยิงเองอะนะ
เออ
ไม่รู้อะไปเลยละกัน
หนึ่งมันหนึ่งหมากำลังไปหมากำลังไปอีกทางนึง
เอ๊ะรู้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 
โอ้ลงมาแล้วเย้ทุกคนเบ้า
อันนี้เป็นไหนเนี่ยทางนี้เป็น
ไม่ไปไหนไม่ไปไหนไปไม่ได้ไปไม่ได้
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
จบ
ยัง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 
อย่าอย่าพึ่ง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 
ตามมาขี่ชุมนุมแขนกูติดอีกแล้วแขนกูติด
เฮ้ยใครดึงหัวกูเอ้ย
ไปครับ
แขนกูติดแขนกูติดแขนกูติด
อย่านะ เอ้ยมาเร็วมาเร็ว